โอ้โห ป๊าดมันเพื่อนเรียบร้อยเนาะเอาคุณแล้วก็สีแรงนำทีม ใส่ชุดไทยอย่างสวยเลย เอาละครับเรามารู้จักผู้แสดงกันหน่อยครับท่านแรกครับ คุณจีรนันท์วสุวรรณครับคนไหนครับผมให้เกียรติด้วยครับคนที่สองครับคุณพิทยาก้อนมณี คนที่สามครับคุณสรัญยูทองจำรูน ท่านที่สี่ครับคุณณัฐพรคงพรม และท่านที่ห้าครับคุณอมรรัตน์มอมขุนทศ และท่านที่หกครับคุณณัฐยาถนอมชีพครับ นี่เป็นทีมแสดงของชาบจากใจโรงพยาบาลจัตุรัสพร้อมแล้วมิวสิก โอ้เพิ่นบอกว่าชื่นมื่นชื่นมื่นชื่นมื่นนั่น เอาไปเที่ยวเลยเนาะ นับก็จบจักเสียได้แต่3 4 3 4ไม่ถึง10จักเสีย เรียนยังไม่จบ อันนี้เป็นมุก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 ครับ โอ้คุณหมอไปกินตับเป็นเนาะ โอ้โหไปแล้วครับใครอยากกินตับไปอยากตามเลย โอ้ยผู้ชายเสียเขียวที่ตับไงเนาะ กินตับมากครับลองทำสิ มาแล้วครับ นี่กินตับประจำ โอ้ยสงสารผู้ชายชุดไทยเนาะเราย่อนไปได้ไง แต่แล้วว่าโอ้ยอยู่ทางขวามันกำลังใส่ชุดขาวก็เนี่ยกำลังย้อนแบบคุณนี้สตรีครับ ย้อนแรงไม่ได้ครับ โอ้โห ดูน้ำใจมากครับ ไม่ตลอดกันนะครับ การเรือช้างด้วยนี่เต้นด้วยครับ สามจากใจครับโรงพยาบาลจัตุรัสครับในการแสดงสปอร์ตแดน ก็ ขึ้นมือ ถ้าขึ้นมือกับมือวานนี่แล้ว เอาครับแสงสะดุด โอ้ เยี่ยมจ้าบครับ จ้าบจากใจจากโรงพยาบาลจัตุรัสครับ บูมหน่อยครับบูมหน่อยครับ ก็ผ่านไปครับท่านผู้ชมครับ ก็การ